รู้ให้ไว ดูก่อนใคร กด subscribe ข่าวช่อง แปด
มะยงชิด
อื้อฮือ
โอ้ยคุณรีบดื่มด่ำไปเลยนะ เพราะปีหนึ่งมีครั้งเดียว
ใช่
จัดกันไปเลยหลายๆกิโลแล้วเดี๋ยวค่อยไปลดน้ำตาลกันครั้งหน้านะคะ ไปดูเกษตรทำเงินที่พิษณุโลกปลูกมะยงชิดรายได้เป็นแสน ปลูกยังไงเนี่ยโอ้โหนี่มะยงชิดแล้วก็ พันไข่ไก่นะคุณ
อ๋อ
ลูกเท่าไข่ไก่อะ
ครับ
เนี่ยค่ะไร่นี้คือไร่ชนะลักษณ์ที่พิษณุโลกนะคะ ออกผลดกทุกต้นนะคะลูกก็โตผิวเปลือกก็เกลี้ยงไร้รอยยางสีส้มสุกน่าทานมากแล้วรสชาตินะคุณเอ้ยเปรี้ยวอมหวาน
อ้อ
นี่นะคะคืออร่อยทุกลูกอ่ะเขาเคลมอย่างนี้เลยนะ
แค่เห็นแล้วชื่นใจ
นี่นะคะนี่เจ้าของไร่อ่ะไปฟังเขาซะหน่อยชื่อคุณชนเมธเพชรประดิษฐ์ค่ะเขาบอกว่าเขาเปลี่ยนตรงนี้เป็นสวนเกษตรอินทรีย์นะไม่พึ่งสารเคมีแล้วล่ะแล้วก็ผลลัพธ์ออกมาก็คือดีงามด้วยนะคะเขาก็เล่าให้ฟังบอกว่าจริงๆตอนแรกก็ลองผิดลองถูกนะใช้สารเคมีมาเป็นสิบปีรายจ่ายสูงจริงๆผลผลิตอ้าวมันก็ไม่ได้ออกงอกงามเท่าที่คิดไว้
อืม
ก็เลยเปลี่ยนเป็นปลูกมะยงชิดแบบอินทรีย์เลยละกัน
ครับ
อู้ผ่านไปสามปีผลผลิตมันเพิ่มขึ้นอ่ะ
อ้อ
ธรรมชาติดีที่สุดจริงๆนะ
ครับ
สร้างรายได้หลักแสนปีนี้เห็นว่ามะยงชิดออกดอกออกผลอู้นี่ค่ะเห็นไหมคะอยากกินทั้ง
โอ้โฮอวบ ๆ เต่ง ๆ ทั้งนั้นเลย
อู้อยากฉันอยากจะจัดไปทั้งลังเลยนะคะกินหมดเลยนะคะอ๋อเขาบอกว่าผลผลิตมันมากขึ้นหลายเท่าก็คาดว่าน่าจะมีรายได้ไม่แสนแล้วละจ้ะ
<chuckles> อืม
ล้านเลยละกันอ๋อหลักล้านนะจ๊ะฟังเจ้าของไร่เลยค่ะ
หลักล้านเลยนะ เออ
แต่ก่อนเราทำเคมีมาเป็นหลัก ทำเคมีไปเป็นสิบปีอะค่ะ แต่ทีเนี้ย รายได้เราก็ไม่ค่อยดีขึ้น เพราะว่า สภาพอากาศอย่างหนึ่งผลผลิตมันลดลง เราก็เลยเปลี่ยนมาทำเกษตรอินทรีย์ได้ประมาณสักสามปีค่ะ รายได้ต่อปี อย่างปีที่แล้วประมาณสองแสนกว่าบาท แต่คาดว่าปีนี้ปีนี้ผลผลิตมากกว่าปีที่แล้วประมาณ สามถึงสี่ เท่าอะค่ะ น่าจะได้เยอะกว่านั้นค่ะ
อ๋อนี่นะคะขอให้ขายดีๆดูแลอ๋อดูแลมะยงชิดดูแลยังไงอ่ะเขาบอกว่าอย่างนี้หลังเก็บผลผลิตอ่ะใส่ปุ๋ยหมักเป็นปุ๋ยหมักมูลไส้เดือนนะแล้วก็ราดน้ำหมักจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงแล้วน้ำหมักสางข้าวจากนั้นพฤษภาก็จะตกแต่งเอากิ่งไม้แห้งออกคอยดูแลตัดหญ้าซะหน่อยแต่พอถึงฤดูหนาวออกดอกแบบนี้พ่นน้ำส้มควันไม้เลยค่ะพ่นแบบเขาจะผสมอะระหว่างน้ำส้มควันไม้เหล้าขาวกากกาแฟหมักโอ้เนี่ย
อืม อา โอ๊ยกันแมลงไง
วิธีธรรมชาติเนี่ยเห็นไหม
น้ำส้มควันไม้นี่แมลงไม่ใกล้เลยนะเออ
ใช่ แล้วเป็นการเร่งฮอร์โมนคอยดูแลรดน้ำแบบนี้ค่ะพอผลใกล้จะแกะหยุดให้น้ำเลยนี่เป็นเทคนิคของเขานะเพื่อให้มะยงชิดมีรสชาติหวานธรรมชาติแล้วก็รอเก็บผลขายเนี่ยเป็นการเกษตรลงทุนไม่มากแต่ให้ผลผลิตดีและปลอดภัย
ครับ อา ๆ ๆ ๆ ครับๆใช่
ทั้งคนที่ปลูกแล้วก็คนที่กิน
ใช่
ทั้งผู้บริโภคด้วยนะคะราคามะยงชิดเนี่ยถ้าพันไข่ไก่นะอยู่ที่กิโลละหนึ่งร้อยยี่สิบบาท
อื้อฮือ
อื
ดูคุณป้ากินเต็มปากเต็มคำเลย
นี่พอมาถึงเราทำไมมันสามร้อยกว่าล่ะ
<laughs>
นี่ฉันรู้ราคาเลยเพราะฉันซื้อกินทุกวันเลยนะคะ กิโลละร้อยยี่สิบเอง แต่ถ้าเป็นมะปรางหวานพันสุวรรณบาท อันนี้กิโลละหนึ่งร้อยห้าสิบ
อืม
อุ้ยคุณพี่คุณพี่ขายไม่แพงเลยอย่างนี้ต้องต้องรีบอุดหนุนแล้วล่ะ
โอ้ยนี่เขาแพ้เข้ากันกระแทกทุกลูกเลยนะ
อ๋อเนี่ยค่ะการกระแทกเม็ดต่อเม็ดทุกลูกนะคะ อยากชิมสั่งจองล่วงหน้าสักนิดหนึ่งนะ เบอร์โทรศัพท์ไปดูในเพจปากท้องต้องรู้เลย
อ่า
แล้วก็ เฟซบุ๊ก ไร่ชนลักษณ์นะคะ
ครับ
สนับสนุนเลยค่ะอืม
นี่ คุณธัญญาพับสคริปต์แน่นอน
อ่ะเนี่ยอุ้ยทำไมรู้ใจล่ะ
โอ้โหแหม
กำลังจะพับอยู่เนี่ย
อาการออกขนาดนี้ <laughs> จะยกลังตั้งแต่ต้นเลยนะ
ถูกอ่ะร้อยยี่สิบอ่ะตกใจเลยซื้อสามร้อยยี่สิบอ่ะอ่ะแต่อ่ะให้แค่ขนส่งยอม
เออ เออ น้ำมันแพงเนาะ
อืมน้ำมัน
ข่าวช่องแปดครบเครื่องเคียงข้าง ครอบคลุม